ที่คารูแอฟริกาใต้ คนดังทั้งเจ็ดใช้เวลาค่ำคืนอย่างสบายในเต็นท์ซาฟารีหรูหรา
นี่เป็นที่ที่น่าจดจำน่ากลับมามันสวย ตอนนี้ของจริงเพราะเราจะเข้าป่ากัน
และทุกคนวิตกกับการเดินทางเบื้องหน้า
ฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนฉันกังวลนะ
ยังไงก็ขอเข้าห้องน้ำก่อน แล้วเราค่อยไป มีคนตัดหน้าสจวตคงทำเหมือนผมนะครับ <laughs> ผมว่าห้องน้ำนี่ถ้าทางจะเอาผมไม่อยู่นะ
เหนือพวกเขาหนึ่งหมื่นฟุต เบื้องล่างพวกคนดังรอผมอยู่ที่พื้นนะครับไม่รู้เลยว่าอะไรรออยู่บ้าง และสกอตคนของผมกำลังเตรียมพวกเขา
ขอขวดฉี่ด้วยครับ
งานแรกของผู้อยู่รอดหน้าใหม่ คือมอบขวดฉี่ของพวกเขาให้กับสกอต
จะฉี่เพิ่มมาอีกก็ได้นะ
ได้เหรอแต่โอเคแล้วนี่พอแล้ว
อืม
ไม่พอเหรอ
มากพอเลยล่ะ
ฉันนั่งแล้วก็คิดถึงสิ่งที่จะเกิด ฉันคิดว่าฉันควรต้องทำอย่างเคร่งครัดนะ
ก็อีกสิบสองวันครับที่เหล่าคนดังกำลังจะเผชิญทุกอย่างที่ธรรมชาติจะโยนใส่ ผมกำลังหาชายหรือหญิงที่ลุยความยากลำบากได้ดีที่สุด เพราะสุดท้ายเนี่ย จะเหลือเพียงคนเดียวเท่านั้น
เร็วเข้าพวกเร็วเข้า เร็วเข้าอย่าทิ้งช่วง คุกเข่าหันไปทางนั้น
พวกเขากำลังมุ่งสู่ถิ่นรกร้างนักแสดงมิเชลคอลลินส์รู้จักกันดีในบทบาทเรื่อง EastEnders และ Coronation Street
ฉันอายุห้าสิบสามฉันรู้สึกค่อนข้างดีกับชีวิตนะ ฉันไม่รู้จะรับความกดดันไหวไหมอ่ะฉันหวังว่าตัวเองจะไม่ใช่คนที่ร้องไห้ตลอดนะ แต่ประเด็นของการอยู่กับคนแบบแบร์คือหวังว่าเขาจะมอบความแกร่งให้โดยที่คุณไม่รู้ว่าตัวเองมี
และผู้จัดการทีมฟุตบอลและอดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษ สจวต เพียร์ส
ผมทำรายการวิทยุกับไมค์ทินโดที่ทำภารกิจอยู่รอดปีก่อน ตอนผมขอให้ส่งชื่อผมสายตาของเขาบอกเลยว่ามันลำบากขนาดไหน ผมกลัวความสูง และนี่คือแผนทดสอบตัวเองว่าผมจะตอบสนองอย่างไรกับสถานการณ์เหล่านี้
โชคไม่ดีกับสจวตเพราะแบร์กำลังจะยกพวกเขาขึ้นเหนือพื้นหกร้อยฟุตเพื่อบินไปยังถิ่นรกร้าง
โอเค เอาแล้วนะ
ว้าว
นั่นละพยายามนิ่งเอาไว้เอาละนะ เอาละ เป็นยังไงบ้างเพื่อน
ฉันโอเค
ดูนั่นสิ
พวกเขากำลังบินกับระบบที่เรียกว่า Spy Ring ครับแต่เดิมเนี่ยมันถูกพัฒนาโดยทหารอเมริกันในสงครามเวียดนาม เป็นวิธีนำกำลังเข้าออกภูมิประเทศที่มีความยากลำบากครับแต่กับที่ปลายเชือกเนี่ย มันทำให้พวกเขาออกจาก comfort zone แล้วก็หย่อนพวกเขาลงไปสู่นรกผมชอบเนี่ย
โอ้พระเจ้าดูนี่สิผ่านหุบเขาเลยไม่เจ๋งหรือไง
ที่มากับสจวตและมิเชลคือนีล มอริเซ่ รู้จักในบทบาทการให้เสียงบ๊อบ เดอะบิลเดอร์และบทบาทในเกรนเชสเตอร์และ Men Behaving Badly
ผมชอบคิดว่าตัวเองเป็นพลทหารปืนใหญ่ ชอบที่จะอ้วนเกรี้ยวกราด ผมมาร่วมรายการนี้โดยไม่หวังเอาชนะแต่คงเจ๋งถ้าผมชนะ การอยู่ข้างบนกับสองตัวจริงในฐานะบ๊อบเดอะบิลเดอร์ มันน่าจะเป็นคำแบบว่านิวเราจะแก้ไขได้ไหม
โอ้พระเจ้า
และอีกคนคือนักแสดงเรื่อง Waterloo Road เชลซีฮีลี่
ฉันไม่ได้ชอบแคมปิ้ง ฉันไม่ชอบกลิ่นของมัน ฉันไม่ชอบการอดนอน ไม่ชอบชื้นๆ ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันมาทำไมอะค่ะ <laughs> มิเชล เจ็บเป้าไหม
อ๋อไม่อะมันเจ็บด้วยเหรอ
เจ็บสิ
เม็กผู้ช่วยคนที่สองของแบร์ให้สัญญาณเฮลิคอปเตอร์
หยุดตรงนั้นก่อน หยุดก่อน
เป็นไงบ้างพี่เบิ้ม
ตอนอยู่บนนั้นก็รู้เลยหัวใจเต้นเร็วชะมัด
ใช่อย่างนั้นเลยอะ
ผมกลัวความสูงมากแม้จะทำมาหลายครั้งผมก็ยังกลัวหัวหดอยู่ครับ
คุณเงียบไปเลย
แบบนั้นเลย
ฉันก็ด้วย
ย้อนรอบแรกเสร็จแบร์ก็กลับไปหาคนดังที่เหลือ ดาราจอเงินและจอทองซาแมนธาบรักส์
ฉันเป็นที่รู้จักในบทบาทเอโพนินในเรมิโซราฟที่แปลกคือฉันใช้เวลาส่วนใหญ่บนเวทีและในหนังตัวมอมแมมแต่มันเป็นเมคอัพแต่ต้องมาแล้วจริงๆไม่รู้ฉันจะทำตัวยังไงอ่ะแต่ การลงไปคลุกฝุ่นสไตล์ลาล่าครอฟเนี่ยมันเอ่อทำให้ฉันตื่นเต้นนะคะ
โอ้นี่มันต้องเหลือเชื่อแน่เลย
รวมด้วยนักออกแบบท่าเต้นและกรรมการสเก็ตน้ำแข็งลีลาเจสันการ์ดิเนอร์
ผมมีความเชื่อแรงกล้าว่าหากคนไม่ชอบตัวตนของผมนั่นเป็นปัญหาของเขานะครับไม่ใช่ของผม มีสิ่งที่ผมต่อสู้มานานคือการกลัวเชื้อโรคผมอาจยอมให้เนื้อตัวสกปรกมอมแมมยกเว้นที่มือมันไม่มีเหตุผลผมรู้ว่ามันบ้ามาก
ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เราจะยกคุณไปทางนั้น
ไม่เคยคิดว่าเราต้องมาทำอะ
และที่มากับเจสันและซาแมนธาคืออเล็กซ์ สกอตนักเตะทีมอาร์เซนอลและทีมชาติอังกฤษ
ความคิดเมื่อก่อนในการเล่นฟุตบอลคุณจะดูกร้านแต่นั่นไม่ใช่เราค่ะเราชอบให้ดูดีและทำอะไรแบบหญิงๆว้าวถ้าฝนกำลังตกฉันจะเป็นคนแรกที่สวมหมวกเพราะไม่อยากให้ผมเปียกงานนี้จึงท้าทายมาก
ฉันดีใจที่เรามาก่อนเพราะถ้าฉันถูกเห็นแบบพวกเขาฉันคงดูตื่นตระหนกอะ
เย้
โอ้พระเจ้าดูที่เราไปสิ
เย้
ลงเลยลงเลย ว้าว
ลงพื้นสักทีอะ
โอ้พระเจ้า
น่าทึ่งนะผมอยากไปแบบนั้นตลอดแล้วทุกงานแม้แต่ไปประชุม
จากจุดปล่อยตัวเหล่าผู้อยู่รอดมือใหม่จะเข้าร่วมการเดินทาง สิบสอง วันอันหฤโหด ต้องพักค้างคืนในที่ต่างๆระหว่างการเดินทางและต้องลัดเลาะไปตามเทือกเขาหุบเหวและแม่น้ำต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าแอฟริกาไปตามเส้นทางต้องโรยตัวจากผาชันและผ่านแนวชายฝั่งสุดหินไปยังมหาสมุทรอินเดียและจุดปลอดภัย หลังแต่ละภารกิจแบร์จะประเมินความสามารถของแต่ละคนและส่งคนที่เขาตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่รอดไม่ได้กลับบ้าน โอเคตอนนี้เราคนดังถึงพื้นแล้วครับ ตอนนี้พวกเขาต้องเดินป่าขึ้นไปบนเทือกเขานะครับ ผมจะล่วงหน้าไปก่อนแล้วก็จะหย่อนเสบียงเอาไว้ให้กับพวกเขาด้วย
โอเค เราต้องไปต่อนะ ฉันจะนำหน้า พวกคุณต้องเดินตามฉันนะ
เพราะว่างานหนักเริ่มแล้วนอนในป่า ภูมิประเทศฮาลือโหด ผมขาอ่อนเล็กน้อยถ้ายืมขาสจวตเพียสได้สักครึ่งคงดี แต่ว่านี่โหดแน่
ไปได้
เพื่อไปหาแบร์ทีมต้องเดินป่าเหนือระดับน้ำทะเล สามพัน ฟุต
อุ๊บพระเจ้า อุ๊บ
นี่การปีน
ใช่เลย
ลำบาก กว่าที่เห็นนะ เริ่มร้อนแล้ว
ปีนเพียงครึ่งชั่วโมง นักแสดงเชลซีฮีลี่ก็เริ่มลำบากแล้ว
โอ้พระเจ้าพวกฉันต้องขอสองนาทีอะ พวก ฉันไม่เหมาะกับมันเลย ขาฉันก้าวไม่ถึงแต่ละก้อนเพราะหินมันก้อนใหญ่นะคะทำฉันลำบาก
โอเค เราต้องเร่งฝีเท้า แบร์กำลังรอเราอยู่นะ
โทษนะทุกคน
สูงขึ้นไปบนเทือกเขาอากาศที่คาดเดาไม่ได้ของแอฟริกาใต้มีอะไรเซอร์ไพรส์รออยู่
ฝนห่าใหญ่กำลังมา
โอ้พระเจ้าจู่ๆก็จะตกอะ
นั่นค่อนข้างน่าทึ่งใช่ไหม
ฉันรู้ต่างกันเยอะเลยอะ
ให้ตายไม่ใช่อยู่รอดแต่ทรมานฝนนี่หนาวจับใจเลยแถมลมแรง ใช่มันมันมันไม่น่าจะรื่นรมหรอก
ช่วงต่อไปเหล่าคนดังต้องนอนกลางป่าครั้งแรก และเนียลต้องหลั่งเลือดแรก
ดีนะมันไม่เลยไปอีกนิ้วไม่งั้นนิ้วหักแน่
ที่คารูแอฟริกาใต้ สถานที่ห่างไกลความเจริญที่หกคนดังที่เหลือกำลังตื่นจากอีกคืนที่หลับไม่สบาย
ตลกนะว่าไหมผมมักคิดว่าถ้าคืนไหนดื่มหนักๆแล้วตื่นมาจะโทรมไม่จริงใช่ไหม
หนักไม่หนักก็โทรมอยู่ดี
คุณก็โทรมเหมือนกันนะ
<laughs>
ใครจะตื่นไหวท่ามกลางต้นไม้แล้วก็ห้าคนที่เหลือเชื่อแบบนี้ เวสเอนเวนดี้นักฟุตบอล ฮีโร่ ฮีโร่ฟุตบอลอีกคน แล้วก็ซูเปอร์สตาร์นักร้องแล้วก็ฉัน ต้องสำเร็จมากกว่านี้
ผู้ที่คอยเฝ้าเหล่าคนดังยามค่ำคืนคือผู้ช่วยของแบร์ผู้เชี่ยวชาญการอยู่รอดเม็กและสกอต
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
ให้เวลาห้านาทีแล้วเราไปกัน
ห้านาทีคือห้านาทีไม่ใช่สิบ
โอ้ชักน่ากลัวแล้ว
กลุ่มมีอาหารที่จำกัดสำหรับการเดินทางซึ่งพวกเขาต้องหามาเพิ่มเองจากธรรมชาติ
นี่คือตู้กับข้าวของแคมป์เรามีอาหารราวยี่สิบมื้อ
พวกเขายังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ
ทั้งแดดทั้งร้อนในภูเขาอย่างนี้แป๊บเดียวพลังงานหมดแน่
ใช่ ใช่
เราจะกินมื้อเช้ากันหรือเปล่าตอนเช้าผมไม่ค่อยหิวหรอก
สจวตแสดงความเป็นผู้นำแต่การตัดสินใจยังไม่ค่อยดี
ประหยัดอาหารไว้ โอเค เราตัดสินใจว่าจะรอให้ถึงเย็นแล้วกินกันตอนค่ำดังนั้น นี่เป็นการตัดสินใจที่หวังว่าจะถูกนะครับ
โอเคห้านาทีแล้ว
ไปได้
ที่ก้นหุบเขาแบร์กำลังรออยู่พร้อมภารกิจแรก ทุกการกระทำของเหล่าคนดังจะช่วยเขาตัดสินใจว่าใครจะอยู่หรือจะไป กับพวกคุณบางคนอีกไม่นานจะเริ่มหนักแล้วครับสิ่งหนึ่งที่ต้องเรียนรู้ก็คือจะเริ่มอยู่กับธรรมชาติยังไงบ้างและวิธีที่จะอยู่รอดเรื่องอาหารในป่าก็คือหาซากเหยื่อ ของสัตว์อื่น ที่เราทำก็คือเอาซากสัตว์ไปซ่อนสูงขึ้นไปในร่องลำธารข้างหลังนะครับ ภารกิจของคุณคือแบ่งเป็นสองทีมหาตำแหน่งซาก แล้วแล่เนื้อ ข้างหลังผมนี้ เรียกว่าเสือดาวหมอบคลาน เชือกสองเส้นข้ามหุบเหวนี่ และนั่นเหวลึกด้วยนะ งานของคุณก็คือพาทั้งทีมและเนื้อนั่นซากนั่น ข้ามร่องนี่ ไปยังอีกฝั่ง ซาแมนธานี่คงจะลำบากนะเพราะคุณเป็นมังสวิรัติ และยากกับคุณแน่เจสันผมรู้สิ่งสกปรกเลอะมือเนี่ยมันไม่ง่ายเลยมีเลือดมีคราบเครื่องในแต่นี่คือโอกาสที่จะเอาชนะผ่านมันไปให้ได้นะครับ
ที่ทีมเหรอ
เลือกกันเอง
เรื่องเดียวเลยคุณหั่นมันได้ไหมจะหั่นได้ไหม
ผมทำได้
ได้โอเค
โอเคงั้นคุณจะเอาไง
สามสาม
สองสามเหรอ
เหล่าคนดังได้เริ่มการเดินทาง สิบสอง วันด้วยการโหนเฮลิคอปเตอร์ไปยังจุดหย่อนในเทือกเขาลึกจากนั้นปีนขึ้นไปสร้างแคมป์ชั่วคราวก่อนจะโหนสลิง สี่ร้อย ฟุต ในอีกสองวันนี้พวกเขาจะไต่ลงเขาผ่านป่าดงแอฟริกา ไต่เสือดาวหมอบคลานสูง ห้าสิบ ฟุตและหินเลื่อนอันตรายก่อนเผชิญโชคชะตา ในการกำจัดออกของแบร์ ส่วนผู้ที่อยู่รอดเป้าหมายสูงสุดที่มหาสมุทรอินเดียจะใกล้เข้าไปอีกก้าว
เอาเลยไหม
ได้
ได้
เจสัน ซาแมนธาและอเล็กซ์ออกเดินทางก่อน
ตรงขึ้นไป
ได้ตรงขึ้นไป
โดยไม่วางแผน
อย่าลืมเรื่องพวกแมงป่องล่ะงูด้วยมันอาจอยู่ไหนก็ได้
ได้ จะให้ขึ้นสูงอีกหน่อยไหม
ใช่ได้สิ
ขึ้นไปที่สูงจากนั้นก็กวาดตาหาตรงนี้ไม่เห็นอะไร
นิวและทีมใช้วิธีที่ได้ผลกว่า
พวกเขาไปทางทิศนั้นน่ะ
เราจะไปทางนั้น
บางทีเราควรไปอีกทางนะ
นิวตัดสินใจดูท่าที ที่ด้านล่างร่องเขา เขากวาดตามองขณะที่คนอื่นขึ้นไปด้วยกล้องส่องเข้าท่าดีค่ะ
ลองไปที่ฝั่งนั้นนะถ้าจำเป็นเราจะขึ้นไปสันที่สองถ้าจำเป็นก็ขึ้นถึงยอดได้
เจสันล่ะ
อยู่นี่
โอ้ดีละ
เจอแล้ว
เจอเหรอ
โอ้ไม่โทษทีเป็นหินสีเนื้อเข้าใจผิดนะ
อ๋อเข้าใจผิด
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วข้างหน้าเนี่ยบนต้นไม้
โอ้พระเจ้าเห็นแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ตัวใหญ่มาก
นี่ไง ไงพวก
ทีมจึงรวมกลุ่มและร่วมมือกันนำสปริงบ็อกลงมา
คนที่ตัวเบาสุดควรเป็นคนปีนนะ
ฉันจะขึ้นไปจากนั้นใช้ท่อนไม้กระทุ้งมันลงมาแต่ต้องไม่มีใครอยู่ด้านล่างเดี๋ยวมันจะตกใส่อะนะ
ปล่อยมันร่วงปล่อยมันร่วงลงมา
ปล่อยมันร่วง ฉันจะขึ้นไป แซมทำได้ดี เธอตัวเบา เธอขึ้นไปบนต้นไม้
เยี่ยมนั่นแหละดีมากแซม
แม้จะเป็นมังสวิรัติและไม่อยากแตะมันแต่เธอก็มีส่วนร่วมนะคะ
เยี่ยมคุณทำได้
ยอดมาก ทำได้เยี่ยมมาก <laughs> เยี่ยมเลย
โอเค
โอเค เฮ้ยสาวน้อยคุณทำได้
ไง อืม ถ้าวันปกติฉันคงเดินผ่านดงไม้ไปไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในวันปกตินี่นา แต่เป็นวันอยู่รอบเราต้องกิน ดังนั้น ฉันรู้แค่ว่าต้องทำนะคะ
มันหนักไหม หนักเกินไปสำหรับคนเดียว
ต้องไปหาที่กว้างกว่านี้
เราต้องแล่มาที่นี่ ใช่ แล้ว ใครจะแล่
โอเค เอาไปที่อื่นก่อนที่จะมีปัญหากับมีด ไปหาที่โล่งๆที่จะแล่มันได้อย่างปลอดภัย
จับคนละขา เท่านี้เป็นไง นี่ดีเลย ผมยินดีแล่
ด้วยความมุ่งมั่นจะเอาชนะความกลัวมือสกปรก เจสันจึงอาสาแล่เนื้อ
โอ้
นั่นละ
เอาออกนะ
เอาไข่มันออก
น่าสงสาร ปกติกับไข่ผมไม่มีปัญหาแต่นี่มันเอ่อ
โอ้
ดูคุณสิ
ตอนนี้ผมมีเลือดที่มือแล้วเอ่ออ้ายผมอดกลั้นได้ดีจะมาพูดถึงมันนี่แหละแต่ ผมก็ ทำได้
เอาละเก็บเนื้อได้แล้วเตรียมพร้อมในสองนาทีนะ
ตอนนี้กลุ่มต้องนำตัวเองและชิ้นเนื้อสปริงบ็อกไปยังอีกฝั่งของหุบเหว พวกเขาต้องคลานไปบนเชือกสองเส้นที่แขวนอยู่กลางอากาศ ห้าสิบ ฟุต โอเค นี่เสือดาวหมอบคลาน ผมน่ะเคยข้ามอะไรแบบนี้มามากแล้วครับ และมันก็ยุ่งยากด้วย มันจะเป็นการทดสอบสมาธิ สมดุล ประสาท เอาละต้องมีสมาธิไว้ อเล็กซ์ คุณจะต้องไปก่อน นำไปข้างหน้าเลยนะ
โอเค ฉันกลัวมากเพราะฉันกลัวความสูง ใช่ ฉันกลัวเจ้านี่มาก <laughs> ฉันไม่อยากทำเลยแต่เราจะได้เห็นกัน
ผมเหมือนเสือดาว ผมกำลังขยับ ขยับไป รักษาสมดุลไว้
โอเค
นะ หากอเล็กซ์ข้ามไปไม่พ้น เนื้อสปริงบ็อกที่เป้หลัง ก็จะถูกริบ คุณจะทำได้ดี มาเลย มา มา รอดมัน ดี ดีมาก แกร่งมาก เยี่ยมอเล็กซ์ หาจังหวะ ขณะที่มันเริ่มจะกว้างขึ้น ก็เริ่มลดจุดศูนย์ถ่วงคุณลงซะ
เวนเอ้ย
ที่คารูแอฟริกาใต้ ห้าคนดังที่เหลือมาเกือบครึ่งทางของการเดินทาง สิบสอง วันแล้ว
โอ้ยเป็นเหน็บแบบนี้ขึ้นเขาไม่ไหวนะ
เพราะนอนไม่พอและหิวขวัญกำลังใจพวกเขาจึงตกต่ำอย่างยิ่ง
<coughs> ความเหนื่อยยากเป็นสิ่งที่กำลังฆ่าผม ผมเจ็บปวดไปหมด โอ้ยวันนี้ร้อนนะ
โอ้พระเจ้าใช่ มันเป็นวันที่เหนื่อยยากจริงๆเมื่อวานสจวตก็โดนคัดออก มันทำให้ผมรู้สึกบีบคั้น
อรุณสวัสดิ์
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 ผู้ช่วยของแบร์สกอตและเม็กมาถึงแคมป์เพื่อนำเหล่าคนดังให้ไปต่อ
รู้สึกไงบ้าง
ปวดเมื่อยตามคาดแต่ก็นะ
นี่เป็นเช้าแรกที่ไม่มีสจวต น่าสนใจ ล่าสุดจนถึงตอนนี้เขาช่วยกระตุ้นให้พวกนั้นไม่ย่อท้อแต่เขาก็ไม่อยู่แล้ว
เขาเป็นส่วนสำคัญเป็นผู้นำเป็นกัปตัน และสจวตทำได้จริงๆตอนนี้เริ่มยากเราต้องแสดงทักษะความเป็นผู้นำออกมาฉันว่าถึงตอนนี้เราต้องมีแผนกันแล้วเพราะเวลาเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ใช่
ไม่สำคัญว่าแผนอะไรแต่เป็นเรื่องเห็นด้วยกันไหม
ใช่
ที่เราต้องทำคือ
นั่นแหละคือเราต้องคุยกัน
ใช่เราต้องคุยกันแต่ว่าฉันขอบอกอะไรอย่างนะเรื่องอีโก้มันเป็นเรื่องอีโก้เดี๋ยวก่อนนิวต้องลืมอีโก้แล้วก็โอเคกับสิ่งที่ทุกคนคิด
ไม่มีแต่ ถูกต้องเลย นั่นประชาธิปไตยไม่ใช่ผู้นำนั่นประชาธิปไตย
และอย่าวีน นี่เราจะต้องเปลี่ยนผู้นำกันทุกวันหรือไงอ่ะ
ไม่
เราควรเสนอชื่อนะ
ฉันรู้ฉันก็แค่เสนอ
ปรากฏว่ากลุ่มไม่ได้หาผู้นำแต่จะทำงานเป็นทีมเพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอาละทุกคนเก็บของ
โอเค
สี่วันก่อนเหล่าคนดังเริ่มภารกิจลึกเข้าไปที่คารู พวกเขาเดินข้ามเขาข้ามหุบเขา และคลานข้ามช่องเขาอันตราย ตอนนี้พวกเขาจะเดินทางกันต่อข้ามป่าดงแอฟริกาไร้ปราณี ผ่านผืนน้ำที่งูชุมและต้นกกคมกริบ ผู้ที่รอดจากการคัดออกจะต้องทำภารกิจต่อไปอีกหกวันสู่มหาสมุทรอินเดียและที่ปลอดภัย
แดดแรงชะมัด
ถึงตอนนี้แบร์ไม่ประทับใจที่พวกเขาไม่เห็นค่าของอาหาร เพื่อให้รอดกลุ่มต้องใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ โอเคอาหารที่เตรียมมาน้อยลงแล้วหมายถึงว่าพวกคุณจะต้องฉลาดขึ้น และการใช้สิ่งต่างๆจากธรรมชาติ มีประสิทธิภาพที่สุดไม่ต้องล่าสัตว์ใหญ่ครับคุณแค่ต้องเก็บของป่าตัวด้วงแมลงรากไม้เบอร์รี่เมื่อเป็นเรื่องหาอาหารความรู้นี่คือพลัง นี่คือมันฝรั่งหวานเฟื่อน เรารู้ว่ามันโตใต้ดินใช่ไหม มันให้พลังงานมาก มีสารอาหารของดีเลยล่ะ อันนี้กัวรี่เบอร์รี่ ของดีอีกชนิดหนึ่ง ตอนมันสุกเนี่ย หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ สีองุ่นแดง ตอนยังไม่สุกนะ หน้าตาก็จะแบบนี้ มันจะเหมือนกับแอปเปิลพิษนี่ เมื่อคุณเหนื่อยและหิว ถ้าคุณไม่ได้ใส่ใจพอแล้วก็ ถ้าคุณกินมัน คุณก็จะอ้วกทันทีเลยครับ และนี่คือนักฆ่าทำคุณตายได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าเพิ่งกินนะครับ แค่เก็บมา ถ้าเข้าใจผิดเนี่ยคุณอาจตายได้เลยนะ สกอตกับเม็กจับตาพวกเขาให้ดี ไปได้ เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่มากที่สุด กลุ่มจึงแยกเป็นสองทีม
อย่าไปไกลนักต้องใกล้กันไว้
ซาแมนธาร่วมทีมกับอเล็กซ์และเจสัน และพวกเขาหยิบตัวอย่างมาด้วย
ทันทีที่แบร์ทิ้งมัน ฉันก็เก็บมา ไว้เป็นตัวอย่าง ขณะที่คุณคิดว่ามันดูเหมือนกัน เผื่อไว้ก่อนนะคะ ฉันเอามันหวานมาด้วย เขาไม่ได้บอกว่าห้ามเอาไป ฉันอาจดูเหมือนรู้มาก แต่ฉันรู้สึกว่ามันเสียของถ้าเราทิ้งมันไว้ มังสวิรัติคนนี้ตั้งใจจะกินมัน ฉันเจอแอปเปิลบาบูนด้วย
ยอดไปเลย
ด้วยการใช้ตัวอย่างทำให้พวกเขาสามารถแยกต้นเบอร์รี่ที่กินได้ออกมาได้
โอเค ฉันเด็ดมันได้เลยไหม
อ่าใช่
ใช่
เจอไหมมิเชล
ไม่อะ
แต่อีกทีม มิเชลกับนิลกำลังลำบาก
ฉันไม่รู้เลยนี่อะไร ฉันจำไม่ได้ว่าใบเป็นยังไงอะไม่ดีเลยอะฉันจะไปดูต้นอื่น
ถ้าไม่เอาตัวอย่างไป ดูไม่ออกแน่นอนค่ะ
ได้อะไรบ้างอะ
ลูกเล็กๆสีม่วง
ทุกอย่างดูมีหนามที่นี่ คุณต้องมีตัวอย่างมาด้วยเท่านั้น
ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง
โอ้ยร้อนชะมัด
และอุณหภูมิขึ้นสูงถึง สามสิบแปด องศา
ผมเริ่มปวดเมื่อยแล้ว
สภาพอากาศเริ่มส่งผลกับนิล
โอ้โอ้เวนเอ้ย
คุณโอเคนะฮะ
ไม่ ผมเพิ่งทำเบอร์รี่หล่นนะ
โอ้ไม่อะ
ให้ตาย
นิวทางนี้มีอีกเยอะเลย
นิลและมิเชลค้นหาอย่างกับคนตาบอด เก็บผลไม้ที่ไม่รู้จัก
เก็บไปให้มากที่สุดน่ะ
แบร์บอกไว้ชัดเจนว่าให้เก็บพืชชนิดไหน พวกเขาควรใส่ใจ นี่ไม่ใช่แค่ชีวิตพวกเขา แต่เป็นชีวิตของทีม
โอเค ทุกคนรวมตัว
เม็กกับสกอตเลยจำใจต้องช่วย
หมวกนี่ของใครอ่ะ
ของเราอะ
เราเห็นเจ้านี่ และคุณมีพวงเล็กๆนี่ นี่คือเบอร์รี่ทำให้มึน จะเห็นได้จากใบ มันแตกต่างกันมากนะคะ คุณต้องระวังให้มากในป่า ความผิดพลาดฆ่าคุณได้ สกอต พวกมันปนกันหมดแล้ว เอาล่ะพวกคุณต้องพึ่งเจสัน สแมนธาและอเล็กซ์กับสิ่งที่พวกเขาเก็บมา
ไม่รู้สิผมชักหน่ายกับบททดสอบนี่แล้ว แค่เดินแถวนี้ก็ลำบากแย่แล้ว
จากเมื่อคืนจะเห็นว่านิวเปลี่ยนไป ปกติเขาจะเล่นมุกล้อเล่นกับเรา แต่ตื่นมาเมื่อเช้า เขาเป็นนิวอีกคน
ใช่ เป็นนิวที่ไร้หัวใจอะ
ทั้งเหนื่อย หิว และรอยร้าวที่เริ่มมีให้เห็น แต่ทีมก็ต้องเตรียมเผชิญความท้าทายต่อไป
มันเป็นวันที่ยาวนาน
ไม่หยุดหย่อน
พามาเลยเม็ก โอเค มันเริ่มร้อนขึ้นแล้ว และร้อนแบบนี้มันยิ่งกดดัน พวกคุณจะต้องดูแลกันให้มากขึ้นด้วย ป่าจะทั้งให้แล้วก็พรากอะไรไปจากคุณด้วย และในสภาพแบบนี้ยิ่งง่ายเลยล่ะ ที่จะทำให้รู้สึกพอใจ กระทั่งสัตว์ป่าเริ่มแตกตื่น ซึ่งไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้อยู่ที่นี่นะ แต่มันมีอยู่ในทุกที่ โอเค เม็กจะเป็นผู้บาดเจ็บ เม็กโดนวิลเดอบีสที่แตกตื่นชนเข้า คาดว่ากระดูกขาอ่อนของเธอคงจะหัก ซึ่งเจ็บปวดมาก และเธอก็กำลังเลือดตกในด้วย ปกติคนมีเลือดราวแปดพาย และเมื่อเสียไปสี่พายเนี่ย อวัยวะภายในก็จะเริ่มหยุดทำงานและด้วยในตอนนั้น เม็กจะเสียเลือดหนึ่งพายในทุกๆสิบนาที ทำให้คุณมีเวลา สี่สิบ นาที เพื่อจะพาเม็กไปจุดรับตัว สองร้อย เมตรทางใต้จากที่นี่ที่สกอตกำลังรออยู่ คุณต้องสร้างแคร่หามชั่วคราวขึ้นมา คุณต้องใช้ความคิด ที่สำคัญก็คือสร้างอะไรที่มันมั่นคงที่เธอจะไม่หล่นลงมา ถ้าคุณทำเม็กเจ็บ ผมจะเล่นงานพวกคุณ ลุยได้
ถ้างั้นผมไปเอาเอ่อ
เอาไม้มาช่วย
เอาไม้มาช่วยรอง
อ่ะ ใช่ มีท่อนหนึ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
อีกท่อนเหรอ
อยู่นั่นน่ะ
โอ้อันนี้ดีเลย
ได้แล้ว
มาสองท่อนดี
ใช่เราต้องใช้เชือกมัดเข้าด้วยกัน จะได้รองรับได้มั่นคง
เม็กคุณจะไม่เป็นไร
กำลังคิดยังมีเหตุผล คนหนึ่งอยู่กับคนเจ็บ คนอื่นทำคร่า แต่เวลาจะหมดแล้ว เม็กเสียเลือดไปแล้วหนึ่งพายครึ่งนะ
มันกว้างไปอ่ะ เธอต้องหล่นแน่
ผมว่าประมาณนี้
หล่นแน่
ต้องเร่งมือกันแล้ว
ยิ่งแน่นยิ่งดี
เม็กเวียนหัวตัวสั่น
เรามัดปลายไม้ได้มันก็โอเคแล้ว
ต้องพาเธอออกไปจากที่นี่
มันไม่พังหรอกนะเชื่อฉันเถอะนะ
ต้องให้กว้างเอาไว้อย่าบีบเข้าให้กว้างไว้
นี่ เดี๋ยวเธอก็ทะลุหรอก
นั่นไม่พอดีตัว
ใหญ่ไปนิว
นิวมิเชลเถียงกัน ไม่สำคัญแล้ว รีบสรุปสิแล้วก็เอาเธอขึ้นรีบไปช่วยชีวิตก่อน
จะเสร็จแล้ว
เร็วเข้าพวกเร่งมือมันเจ็บมากๆเลยอะ
คิดเรื่องที่รับมือกับคนกำลังจะตายต่อหน้าเธอจะกรีดร้อง มีแรงกดดันเร็วเข้า
เธอกำลังจะหมดสติเร่งมือหน่อย
ภายใต้ความกดดันมือก็จะเริ่มสั่นแล้วนั่นแหละคือบททดสอบเลยล่ะจะทำยังไงเมื่อกดดันแบบนั้น
อยู่กับเราเม็กเราจะพาคุณออกไป
เออ
เอาละพร้อมนะยกเลย
เธอเสียเลือดไปแล้วสามพายนะ
นี่คุณแข็งแรงนะ
หมดอีกพายเธอตายนะ
นิวเข้ามาสิ
พยายามอยู่
อยู่กับเราเม็กคุณจะไม่เป็นไร
คุณจะไม่เป็นไร
ค่อยๆนะค่อย
ระวังนะ
เม็กตอบเราหน่อย เม็กบีบมือฉันคุณจะไม่เป็นไร จะไม่เป็นไร เราต้องเร็วอีกเร็วเข้า
พยายามอยู่เร่งฝีเท้า
ทางไหนไปทางไหน
ไม่รู้
ช่วงหน้า
กินได้ปลอดภัยเหรอ
ดินเนอร์ที่เสาะท้อง
ผมไม่แตะนะ
ๆนิวล่ะ
แต่สาวๆเจออะไรที่อร่อย
เราละสายตาจากเขาไม่ได้ อะไรที่เขาพูดมันว้าว